สวัสดีครับนะครับผมสุรัตน์นะครับวันนี้เราจะมา ดูเรือ Aventura 140 กันนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ ทองผาภูมินะครับอยู่ที่ปิล็อกคีนะครับ พาย Kayak จากชกลาดย่ามานะครับพายมา2วันนะครับถึงจะถึงตัวนี้เป็นเรือ Kayak นะครับ Touring ตัวล่าสุดของ Feelfree นะครับชื่อรุ่น Aventura ครับจะมีความยาว3ขนาดแต่ตัวนี้เป็น140นะครับแล้วก็จะมี110 125นะครับตัวนี้เป็นตัวที่นะครับพัฒนาขึ้นมาจากเรือรุ่น Atlantis นะครับจะมีฟังก์ชันใหม่ทั้งหมดนะฮะ ทันสมัยมากขึ้นนะครับใช้งานได้ดีขึ้นท้องเป็น Touring มากขึ้นนะครับสิ่งแรกนะครับที่แตกต่างเห็นเลยก็คือหางเสือนะฮะตัวนี้จะเป็น Smart Track Rudder แล้วนะครับเหมือนรุ่นรัวนะครับจะไม่ใช่หางเสือตัวเดิมครับ นะครับแล้วก็จะมี skeg นะครับคีบใต้ท้องเรือนี่ครับ เนี่ยนะฮะ skeg คีบใต้ท้องเรือนะครับตัวนี้ช่วยให้เราพายตรงขึ้นเสถียรขึ้นนะฮะ นะครับ skeg นี่ดึงเก็บได้นะครับแล้วก็ฝาปิดนะครับเป็นแบบใหม่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับเก็บของได้เยอะช่องใหญ่นะครับ นี่ครับเปิดธรรมดามากๆเลยนะครับน่าใช้ นะครับ ตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับ ใครสนใจก็ลองดูในเว็บไซต์ของ Feelfree US ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ